สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจก็มีเมนูมานำเสนอนะคะสไตล์แม่บ้านเยอรมัน เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ใจก็ขูดมันฝรั่งเป็นเส้นๆส่วนผสมใจใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ เราก็จะได้มันฝรั่งประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ใจขูด มันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็มา ผัดตัวเบคอนกัน เบคอนที่นี่ก็จะเป็นมีสองอย่างนะจะเป็นแบบก้อนๆใหญ่ๆแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็อย่างแบบเป็นสไลด์เป็นชิ้น อันนี้หลักของใจก็ซื้อมาแบบเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นๆก้อนเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเองนะ ก็บางครั้งก็จะมีอย่างเป็นที่อยู่ในแพ็ค ที่สำเร็จแล้วก็ตัดมาแล้วก็มีเหมือนกัน แต่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เมืองไทยจะมีหรือเปล่านะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะน่าจะซื้อเป็นแบบ สไลด์เป็น ชิ้นบางๆ ใจก็จะคั่ว เบคอนตัวนี้ให้เหลือง ที่นี่ก็เป็นภาษาเยอรมันก็จะเรียก Schinken oder Speck ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเบคอนเราเหลืองดีแล้วนะเราก็ตักออก แล้วไม่ต้องล้างนะกระทะเราใช้ต่อได้นะ เราจะใช้น้ำมันที่อยู่ในกระทะเพื่อจะผัด มันฝรั่งเรา ก็จะเมื่อเราผัดเบคอนเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่มันฝรั่งโรยไปในกระทะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะให้เสมอกัน เมื่อเราเกลี่ยได้ประมาณนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก3 นาทีแล้วเราก็มากลับด้าน เมื่อเรากลับมันฝรั่ง2 รอบแล้วนะเราก็จะใส่ เบคอนเราลงไป เราก็จะปรุงรส ตามด้วยพริกไทย เกลือป่นเล็กน้อย เพราะว่าเราจะไม่ใส่มากนะเพราะว่าเบคอนเค็มอยู่แล้วนะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เราก็จะทำเป็นแผ่นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ด้านล่างเหลืองแล้วเราถึงจะกลับนะ แล้วเราค่อยมาใส่ชีสด้านบนกัน เมื่อเราคิดว่าด้านล่างเหลืองดีแล้วนะ เราก็จะใส่ จานลงไปเพื่อที่จะกลับตัว มันฝรั่งเรานะ ใจก็จะทำแบบนี้ ก็เทกลับลงไปที่ในกระทะ จากนั้นก็โรยชีสที่เราจะใส่นะ จะใช้ชีสเกาด้านะ ก็ใส่โรยลงไป เพื่อนๆสามารถใช้ชีส เป็นแผ่นได้นะ เพราะว่าที่เมืองไทยอาจจะมีเป็นแผ่น แล้วก็เป็นแบบฝอยก็น่าจะมีนะ ที่เมืองไทย ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบว่าจะชอบ ใช้แบบไหน แล้วก็ปริมาณก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ใจขอแนะนำว่าต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เพื่อที่ว่ากระทะมันจะไม่ได้ติดกระทะเรานะ จากนั้นใจก็จะปิดฝา เพื่อให้ที่ชีสเราละลาย เมนูอาหารใจก็เสร็จเรียบร้อยโรสจิก เป็นภาษาของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เยอรมัน ใกล้เคียงกันนิดหน่อย ถ้าใจออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ